วิธีต่อยอดเงินที่นำไปใช้ได้จริง วิธีต่อยอดเงินที่นำไปใช้ได้จริง คำว่า ต่อยอดเงิน คือการที่เรานำเงินไปออมหรือลงทุนในผลิตภัณฑ์ต่างๆ และได้ผลตอบแทนกลับมาไม่ว่าจะเป็นกำไรดอกเบี้ยเงินปันผลการต่อยอดเงินไม่จำเป็นต้องมีเงินก้อนใหญ่ มีเพียงหลักร้อยก็สามารถทำได้และสามารถทยอยสะสมทุกๆเดือนก็ได้เช่นกัน ทำงานมาก็มากเงินออมมันก็มีแต่ของกินของใช้ทุกวันนี้ก็แพงขึ้นเรื่อยๆ ถ้าเก็บไว้กับตัวอย่างเดียวเงินคงไม่เพิ่มไปมากกว่านี้แน่ๆ แล้วจะทำยังไงดีบทความนี้มีคำตอบสำหรับวิธีต่อยอดเงินและบางเรื่อง อาจจะเป็นเรื่องง่ายเรื่องง่ายที่คุณคาดไม่ถึงเลยทีเดียว หนึ่ง เปลี่ยนรูปแบบการฝากเงิน นี่คือเรื่องแรกที่มักถูกมองข้ามไป และเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวที่สุดด้วย เพราะอัตราดอกเบี้ยของเงินฝากแต่ละประเภทไม่เหมือนกัน และเงื่อนไขเองก็แตกต่างกันด้วย ลองมาดู เงินฝาก แต่ละประเภทมีอะไรบ้างและเหมาะกับตัวเองหรือเปล่า ไอรุงศรีดีแลนด์ เงินฝากออมทรัพย์ การฝากออมทรัพย์ถือเป็นการฝากขั้นพื้นฐานที่สุดในบรรดาการฝากทั้งหมด โดยใช้เงินเพื่อเปิดบัญชีเพียง ห้าร้อย บาทเท่านั้น และผู้ฝากสามารถถอนเงินมาใช้ที่ไหน เมื่อไหร่ก็ได้ แต่เงินฝากประเภทนี้จะมีอัตราดอกเบี้ยน้อยกว่าเงินฝากประเภทอื่น มีความยุ่งยากน้อยเหมาะสำหรับผู้ที่มีการถอนเพื่อใช้จ่ายเป็นประจำ เงินฝากออมทรัพย์พิเศษ อีกรูปแบบหนึ่งขององค์การฝากเงินที่หลายคนไม่รู้คือเงินฝากออมทรัพย์พิเศษเงินฝากประเภทนี้จะได้รับดอกเบี้ยที่สูงกว่าบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ทั่วไป จ่ายดอกเบี้ยทุกเดือนไม่มีการกำหนดระยะเวลาในการฝาก จะฝากจะถอนเมื่อไหร่ก็ได้ แต่จะมีเงื่อนไขในการถอน เหมาะสำหรับออมเงินส่วนที่มีการถอนเงินไม่บ่อย เช่นเงินเก็บเพื่อฉุกเฉินเงินพักเพื่อรอลงทุนต่อในทางเลือกอื่นๆ เงินฝากประจำ บัญชีประเภทนี้มีหลายประเภทสามารถแบ่งได้เป็น เงินฝากประจำทั่วไป เป็นบัญชีเงินฝากที่ให้ผลตอบแทนสูง มีระยะเวลาให้เลือกได้ตามความเหมาะสม ซึ่งดอกเบี้ยอาจเป็นอัตราคงที่ตลอดระยะเวลา หรืออัตราดอกเบี้ยแบบเพิ่มขึ้น ตามระยะเวลาที่กำหนดมีแบบฝากประจำ สาม เดือน หก เดือน สิบสอง เดือน และ สามสิบหก เดือน เมื่อฝากครบกำหนดจะได้รับดอกเบี้ยตามที่ตกลงไว้ หากเมื่อครบกำหนดแล้วไม่ต้องการใช้เงินก็สามารถฝากต่อไปได้อีก เงินฝากประจำปลอดภาษี หรือเงินฝากประจำรายเดือนใครอยากเก็บเงินก้อนสร้างวินัยให้ตนเองในการเก็บเงินก้อนแนะนำบัญชีนี้เลย เป็นบัญชีเงินฝากที่ให้ดอกเบี้ยสูงกว่าเงินฝากประจำและไม่เสียภาษี มีระยะเวลาการฝากเป็นตัวกำหนดเช่นฝาก สอง ปี ยี่สิบสี่ เดือน ถึง ห้า ปี หกสิบ เดือน โดยจะต้องฝากเงินเป็นจำนวนเท่าๆกันทุกเดือนขั้นต่ำในการฝากคือ ห้าร้อย บาทสูงสุด สองหมื่นห้าพัน บาท ซึ่งอัตราดอกเบี้ยและระยะเวลาการฝากขึ้นอยู่กับข้อกำหนดของแต่ละธนาคาร สอง ซื้อพันธบัตรรัฐบาล การลงทุนในตราสารหนี้ที่ออกโดยรัฐบาล หรือการซื้อพันธบัตรรัฐบาลสามารถพูดให้เข้าใจง่ายใจง่ายคือการเข้าเป็นเจ้าหนี้ของรัฐโดยทางรัฐบาลจะนำเงินส่วนนี้ไปลงทุนในเรื่องต่างๆตามนโยบายไม่ว่าจะเป็นด้านเศรษฐกิจคมนาคมหรือนโยบายเพื่อสังคมต่างๆโดยสิ่งที่เราจะได้กลับมาคือดอกเบี้ยซึ่งเป็นดอกเบี้ยที่มีทั้งแบบคงที่และไม่คงที่ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขที่ระบุไว้ในพันธบัตรประเภทนั้นๆเช่นเดียวกับระยะเวลาการถือครองที่ขึ้นอยู่กับทางรัฐบาลเป็นผู้กำหนดว่าต้องถือครองกี่ปีซึ่งมีตั้งแต่ปีเดียวไปจนถึงสิบปีเลยทีเดียว การต่อยอดเงินด้วยพันธบัตรรัฐบาลถือเป็นการลงทุนที่มีความมั่นคงมากพอสมควรเพราะรัฐมีโอกาสเบี้ยวหนี้ค่อนข้างน้อยทำให้เราวางใจได้ว่าเราจะได้รับเงินต้นและดอกเบี้ยกลับมาตามที่กำหนดไว้ สาม ออมในกองทุนรวม กองทุนรวมคือการระดมเงินจากนักลงทุนหลายรายมารวมกันให้เป็นเงินก้อนใหญ่และนำเงินก้อนนั้นไปจดทะเบียนเป็นนิติบุคคล ผู้จัดการกองทุนจะนำเงินก้อนนั้นไปลงทุนตามนโยบายที่ระบุไว้ในหนังสือชี้ชวน กองทุนรวมนั้นมีให้เลือกมากมายหลายประเภท มีตั้งแต่ความเสี่ยงต่ำมากความเสี่ยงสูงมากก่อนเริ่มลงทุนต้องทำแบบประเมินความเสี่ยง ก่อนเพื่อให้รู้ว่าตนเองเหมาะกับกองทุนประเภทไหน หากประเมินออกมาแล้วรับความเสี่ยงได้ต่ำก็น่าจะเหมาะกับการลงทุนใน กองทุนรวมตลาดเงิน กองทุนรวมตราสารหนี้ หากประเมินแล้วรับความเสี่ยงได้ปานกลางสูงเหมาะกับการลงทุนใน กองทุนรวมผสม และหากผลประเมินแสดงว่ารับความเสี่ยงได้สูงก็ลงทุนใน กองทุนรวมตราสารทุน ได้และหากต้องการลงทุนเพื่อประหยัดภาษีก็ต้องเลือกกองทุนรวม อาร์ เอ็ม เอฟ กองทุนรวมถือเป็นเครื่องมือในการต่อยอดเงินในอันดับต้นๆและการลงทุนในกองทุนรวมก็สามารถทำให้มั่นใจได้ในระดับหนึ่งเพราะมีผู้เชี่ยวชาญบริหารจัดการเงินให้เราอีกด้วย หมายเหตุ กองทุนรวมหุ้นระยะยาว แอล ที เอฟ สามารถลงทุนเพื่อใช้สิทธิลดหย่อนภาษีสิ้นสุดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เท่านั้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สามารถลงทุนในกองทุนการออมแห่งชาติ เอส เอส เอฟ ลดหย่อนภาษีได้เงื่อนไขลดหย่อนภาษีตามกรมสรรพากรกำหนด สี่ ซื้อประกันชีวิตแบบออมทรัพย์ นอกจากจะเพื่อเป็นหลักประกันความมั่นคงแล้ว คือตัวต่อยอดเงินชั้นดีสำหรับเราเราโดยเฉพาะประกันชีวิตแบบออมทรัพย์ ประกันประเภทนี้เป็นแบบผสมผสานระหว่างการออม บวกความคุ้มครองมีระยะเวลาการจ่ายเบี้ยและเงินคืนที่แน่นอน ค่าเบี้ยที่จ่ายสามารถแบ่งจ่ายเป็นรายปี รายหกเดือนรายสามเดือนและรายเดือนได้ซึ่งเราจะต้องจ่ายเบี้ยประกันตามเงื่อนไขที่กำหนด พอครบกำหนดตามสัญญาจะได้เงินคืนตามที่ระบุไว้ ประกันชีวิตนั้นเหมาะสำหรับทุกคนแต่เราจะเลือกทำประกันแบบไหนประเภทอะไร ก็ขึ้นอยู่กับความสะดวกรวมถึงประเภทความคุ้มครองที่ต้องการของแต่ละคน ห้า ลงทุนในทองคำ การลงทุนที่ผู้หลักผู้ใหญ่ในสมัยก่อนชอบ และความชอบนั้นก็สืบทอดมาจนถึงปัจจุบัน หากเป็นสมัยก่อนราคาทองจะมีแนวโน้มสูงขึ้นเป็นระยะระยะแต่ในปัจจุบันราคาทองมีความผันผวนสูง จึงเหมาะกับการเก็งกำไรกันเสียมากกว่า ปัจจัยการขยับของราคาทองคำนั้นมีมากมาย และหลายกลุ่มเชื่อว่าค่าเงินดอลลาร์สหรัฐเป็นปัจจัยหลักที่ส่งผลให้ค่าทองขึ้น แต่ก็ไม่เสมอไปดังนั้นผู้ที่ลงทุนในทองคำนอกจากจะต้องมีการติดตามตลาดอย่างสม่ำเสมอแล้ว ยังต้องสามารถรับความเสี่ยงได้สูงระดับหนึ่งด้วย เพื่อความปลอดภัยในการลงทุน การลงทุนในทองคำที่ง่ายที่สุดคือการซื้อทองเก็บไว้เพื่อเก็งกำไร ทั้งในรูปแบบทองรูปพรรณและทองคำแท่ง ท่านสามารถติดต่อซื้อทองในร้านทองที่ใกล้ที่สุดได้ในทันที หก ซื้อขายของเก็งกำไร เรื่องนี้เราอาจจะต้องตามเทรนด์หน่อยนะครับ กับการซื้อขายของเก็งกำไรเพราะมันครอบคลุมกว้างมากและในปัจจุบันมีทั้งของที่จับต้องได้ และจับต้องไม่ได้อยู่ในตลาดเต็มไปหมด ทางที่ดีควรเล็งอะไรที่เราอยู่ใน วงการเป็นหลักดีกว่า ส่วนมากการซื้อขายเก็งกำไรจะเน้นเป็นของสะสมที่มีคุณค่าทางจิตใจเป็นหลักอาจเป็นรูปถ่ายที่มีลายเซ็นดารา แผ่นเพลงเวอร์ชั่นแรกหรือหนังสือแบบพิมพ์ครั้งแรกยิ่งเราอยู่ในวงการหรืออยู่ในกลุ่มการซื้อขายนั้นๆอยู่แล้วจะทำให้เราเข้าใจการไหลเวียนของกระแสการเงินในนั้นมากขึ้น สามารถตั้งราคาได้ง่ายและมีความเชื่อถือสูงกว่าคนนอกวงการที่เพิ่งจะเข้าไปติดต่อซื้อขาย อีกหนึ่งตลาดที่น่าสนใจโดยเฉพาะประเทศไทยคือการเช่าพระเครื่อง นาฬิกา ธนบัตรรุ่นเก่าและวัตถุมงคลต่างๆ เพราะไม่ว่าจะผ่านไปกี่ยุคกี่สมัย ราคาพระเครื่องบางรุ่นก็ยังสูง และได้รับความนิยมมาโดยตลอดแม้จะมีกระแสแผ่วไปบ้างตามกาลเวลา แต่โดยรวมมูลค่าเงินที่ไหลเวียนยังคงอยู่ในระดับหมื่นล้านอยู่ดี แน่นอนว่าวิธีการที่กล่าวมาเป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นสำหรับการต่อยอดเงินที่เรามีอยู่ให้งอกงามขึ้นไปได้ และสามารถปรับแต่งเปลี่ยนแปลงให้เข้ากับแต่ละคนทั้งเรื่องความแข็งแรงทางการเงิน และความถนัดเฉพาะตัว แต่ถ้าคุณเพิ่งเริ่มต่อยอดเงินหรือกำลังคิดลงทุนอยู่แต่ไม่มั่นใจว่าตัวเองมาถูกทางหรือไม่สามารถตรวจสอบและวางแผนผ่านเครื่องคำนวณของเราได้ การลงทุนก็เหมือนการปลูกต้นไม้ที่ต้องเลือกต้นไม้ให้เหมาะกับดิน เฝ้าดูแลบำรุงรักษาท้ายสุดแล้วผลของความพยายามถึงออกดอกออกผลให้ได้อย่างงดงาม